ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะฮะโอเคนะวันนี้เราก็จะมาอยู่ในแมปเดิมมันอีกแล้วนะฮะก็คือ Woman Tower Defense นั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการผ่านโหมดที่ยากที่สุดในเกม ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะเริ่มไม่ยากแล้วสำหรับหลายๆคนนะฮะ ด้วย เซต ที่เป็น เผ่าเขาเรียกว่าเผ่าสีม่วงทั้งหมดเลยนะฮะ เป็นการเอาแบชนะฮะ ซึ่งแบชผมลืมชื่อไปแล้วนะเดี๋ยวผมอาจจะขึ้น เขาเรียกว่าภาพให้ดูนะโอเคนะวันนี้ เราก็จะมาสอนกันนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมเล่นแล้วเนี่ย <laughs> ผมแทบจะตั้งชื่อให้มันได้เลยนะว่าแบบเป็นเซตที่แบบ เล่นแล้วหลับนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันนะว่ามันจะหลับยังไงนะ โอเคนะก็ สิ่งที่เราต้องใช้นะฮะก็คือมีแค่2ตัวเท่านั้นนะฮะคลาสนี้มีทั้งหมด4ตัวแต่เราจะใช้แค่2ตัวก็เพียงพอนะฮะก็คือ1แม่มดนะฮะราคาประมาณ 2,150 XP นะฮะและจากนั้นก็ beacon นะฮะราคา 5,400 XP นะฮะซึ่ง คือคุณไม่จำเป็นต้องใช้แค่ beacon ก็ได้นะคุณจะ ใช้ตัวนี้แทนก็ได้นะผมเอามาเขาเรียกว่า buff การโจมตีไวนะแต่ตัวนี้เป็นตัว buff damage นะก็อาจจะเอามาแก้กันได้หรือคุณก็แค่วางให้ตัวนี้ไปแบบ ไปตัวเดียวเลยนะไม่ต้องใช้ตัวอะไรแล้วนะแต่ผมจะวาง beacon นะฮะเพื่อที่จะเป็นการความปลอดภัยนะกับทีมเราที่จะชนะนะฮะโอเคนะก็ ใช้แค่2ตัวนี้แหละฮะคือ เขาเรียกว่าแม่มดกับ beacon นะโอเคนะเราไปดูในเกมกันเลยนะฮะเราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะซึ่ง map ที่เราจะเล่นก็คือ Alpha Road นะฮะแล้วก็โหมด Master นะฮะโอเคนะเราไปอยู่ในเกมกันเลยนะฮะ โอเคนะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะซึ่งผมบอกก่อนเลยนะว่า เป็นเซตนี้เป็นเซตที่ค่อนข้างจะชิลมากเลยอย่างแรกคือนี่เป็นทางเข้ามอนนะฮะ ให้เราวางแม่มดมาตรงนี้นะฮะแล้วก็ อัปเกรดไปให้สุดเลยนะฮะอัพจนถึงเลเวล4นะฮะ ซึ่ง ระหว่างนี้คุณก็แบบสามารถไปเขาเรียกว่าหยิบขนมหรืออะไรมากินรอได้แบบชิลๆเลยนะก็คือแบบ มันเป็นเซตที่แบบเล่นแล้วจะหลับจริงๆนะก็คือแบบ คุณถ้าเกิดคุณแบบเล่นตอนกลางคืนแล้วแบบเปิดเพลงไปด้วยเนี่ยเปิดเพลง ชิลๆไปด้วยเนี่ยคุณอาจจะเขาเรียกว่าหลับไปคาจอได้เลยนะฮะเพราะมันเป็นเซตที่ เหมือนจะใช้ความตื่นเต้นนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะคือแบบ มันค่อนข้างจะง่ายนะฮะแล้วก็อัปเกรดไปถึงเลเวล4นะฮะ แล้วเราก็นั่งดูซอมบี้ไปแบบนี้นะฮะก็คือแบบ สบายมากเลย คือแบบ นั่งดูยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆนะฮะซึ่ง ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออะไรนะคือผมเขาเป็นสีขาวนะแต่ว่า ในรูปเขาเนี่ยรูปในกรอบเขาเนี่ยมันเป็นผมสีน้ำตาลนะฮะแต่ว่าน่าจะบั๊กนะฮะก็คือแบบไม่รู้เป็นไรช่วงนี้คือทั้งมอนเขาเป็นสีขาวบ้างตัวนู้นตัวนี้ผมเป็นสีขาวผมก็ไม่รู้ว่าเกมเขาเป็นอะไรนะฮะ ก็ให้เราอัปเกรดไปเรื่อยๆตอนตังพอนะฮะแล้วเราก็ นั่งรอสบายๆนะคลิปนี้อาจจะ <laughs> ค่อนข้างจะเร็วพอสมควรเลยนะเพราะว่า มันไม่ค่อยจะมีอะไรนะสำหรับตัวนี้ซึ่ง เราจะมาดูกันนะว่าเขาอ่านอะไรกันนะฮะแบบว่า พักชิวๆรอนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ อัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ซึ่งเธอก็อ่านสมุดอยู่นะซึ่งสมุดเหมือนจะเขียนภาษาแบบว่าภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนหรือภาษาอะไรก็ไม่แน่ใจนะถ้าเกิดใครอ่านออกก็ บอกด้วยนะเขาคือเธอมีสองหน้านะซึ่งตอนที่ ไม่ได้โจมตีสักพักเขาจะเปิดอีกหน้าหนึ่งนะฮะแต่ว่า ถ้าเกิดต้องโจมตีเขาจะเปิดหน้านี้นะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันหมายถึงอะไรนะฮะ ซึ่งเราก็จะอัปเกรดไปจนถึงเลเวล4ครับไม่ต้องวางตัวอะไรเพิ่มเลยนะก็คืออัปเกรดไปเรื่อยๆ โอเคนะเราไปเขาเรียกว่า ดูตอนอัปเกรดเลเวล4เสร็จก็ได้เลยนะฮะ อ๋อเลยเดี๋ยวผมเหมือนจะลืมนะก็คือแบบรีวิวไปในตัวได้เลยนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปนะฮะก็คือมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกฮะคลิปนี้ก็คือแบบเป็นเซตที่เล่นแล้วจะหลับนะฮะ ซึ่งแม่มดนะฮะมี skill ที่เขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกว่าทำให้มอนหายไปแบบเป็นรูปดาวนะซึ่งทุกๆ3วิถ้าเกิดมอนยังไม่ตายจริงเนี่ยจะปล่อยเขาเรียกว่าลูกบอลออกมานะฮะบอลเวทมนต์นะฮะซึ่ง จะเป็นมี damage พอสมควรนะฮะแล้วก็ splash ไกลด้วยนะฮะ ซึ่งนี่เป็นความสามารถตอนประมาณเลเวล2นะฮะแล้วก็มี damage อยู่ที่8ตอนเลเวล3แล้วก็ อัตราการตีคือ 0.5 นะฮะแล้วก็ ระยะ 18 นะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะก็สามารถต้านได้นานมากนะฮะ คือดูถูกเขาไม่ได้เลยจริงๆนะฮะก็คือแบบ เป็นตัวที่ดีพอสมควรนะฮะดีในการป้องกันต้นเกมนะแต่ว่า ท้ายเกมอาจจะสู้พวกตัวอื่นๆในคลาสอื่นไม่ได้นะแต่ว่าต้นเกมจนถึงเวล40เนี่ยไว้ใจเขาได้เลยนะเวล3นี่คือเวล4นี่คือต้านได้แบบชิวๆเลยนะฮะ ซึ่งเราก็จะรอต่อไปนะฮะรอแล้วก็อัพไปเรื่อยๆโอเคนะฮะตอนนี้เราอัพมาถึงเลเวล4แล้วนะฮะก็จะสังเกตได้ว่า เธอมีหน้าตาประมาณนี้นะฮะซึ่งทรงผมเหมือน bug นะปกติมันจะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ ซึ่ง ก็จะมี damage ที่ 20 เลยนะฮะแล้วก็อัตราการตี 0.3 splash ด้วยนะฮะก็คือกระจายด้วยนะตีกระจายด้วย แล้วก็ ระยะการตีคือ 18 นะฮะ แล้วจากนั้นนะฮะให้เราวางอีกตัวหนึ่งข้างหลังนะฮะเราจะวางแบบนี้ไป 3 ตัวแล้วก็อัพให้เป็นเวล4ก่อนนะฮะแล้วค่อยวางอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือ อัพไปเลเวล4แล้วค่อยวางตัวที่3นะฮะแล้วก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆวางเป็นแถวยาวแถวยาวแบบนี้นะฮะ ซึ่งมันก็จะ ชิลๆหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวจะถ่ายเขาเรียกว่าภาพประกอบมาให้ดูด้วยแล้วกันนะฮะก็คือแบบ ภาพเร่งนะฮะก็คือไม่ได้ตัดเฉยๆแต่มีภาพเร่งมาด้วยนะฮะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะชิลนะตัวนี้ เราจะไม่มีอะไรพูดเยอะนะฮะโอเค ตัดภาพนะฮะซึ่งเมื่อกี้มันเขาก็ยิงบอลออกมาแล้วนะฮะนี่ฮะมันก็จะเสียงดังหน่อยนะฮะแต่ว่าการโจมตีปกติคือแทบไม่มีเสียงเลยนะเนี่ยมันเป็นเสียงตับตับตับ แต่ว่ามันเบามากเลยนะฮะเป็นเสียงเบาแต่ว่า damage ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะ โอเคนะก็ ตัดภาพนะฮะ โอเคนะแล้วหลังจากเราวาง2ตัวแล้วอัพเป็นเลเวล4หมดแล้วนะแล้วก็วางตัวที่3มาอย่างนี้ต่อเลยนะฮะก็คือแบบ วางต่อประมาณนี้ให้มันชิดกันได้มากที่สุดนะฮะก็คือประหยัดพื้นที่นะฮะ แล้วจากนั้นก็อัพเป็นเลเวล4ตามรุ่นพี่ไปนะฮะก็คือแบบ <laughs> เป็นตัวที่ชิลมากเลยนะคือแบบระหว่างนี้คุณแบบหยิบอะไรมากินรอได้เลยนะก็คือแบบ ค่อยๆวางไปทีละตัวไม่ต้องมีจังหวะเร่งเร้าอะไรมากเลยนะฮะก็คือแบบไม่มีจังหวะระทึกที่แบบมันจะหลุดต้องกดอัพให้ทันหรืออะไรนะฮะก็คือแบบ ค่อยๆก็ได้นะแต่ว่าก็อย่าช้าเกินนะฮะก็คือ ชิลๆได้เลยนะฮะซึ่ง นี่ก็คือสาเหตุของชื่อเซตนะที่บอกว่าเล่นแล้วหลับนะคือเราต้องวางนี้ไปเรื่อยๆเลยนะก็คือวางจนจบเกมเลยนะฮะก็คือแบบ เลเวล4พอเลเวล4ครบ3ตัวแล้วเราก็จะอัพเป็นเลเวล5นะมาจากตัว1แล้วก็ไล่ไปตัวที่3นะฮะ ก็คือจากเลเวล4ครบ3ตัวก็อัพเป็นเลเวล5ให้ไล่ไว้ครบ3ตัวเหมือนกันนะฮะตามมานะฮะแล้วก็ รอไปอย่างนี้ต่อไปนะฮะก็ตัดภาพอีกรอบ โอเคนะตอนนี้จังหวะนี้บอสเลือดประมาณ3,000 มา2ตัวแล้วนะแล้วก็จะมาดูประสิทธิภาพของเขากันนะฮะ ก็ตอนนี้หลุดไป1ตัวแล้วนะเลือดต่ำกว่า1,000นะหลุดไปตัวที่2นะเลือด1,900นะฮะแล้วก็วนกลับมาอีกรอบนึงนะฮะ ก็โดนตัวแรกตายไปแล้วนะฮะแล้วตัวที่2ก็จะโดนลุมสกรรมตายตามไปนะฮะ เลือดเหลือ500แล้วเดี๋ยวก็จะวนกลับมาแล้วก็โดนตีอีกรอบหนึ่งฮะก็ สบายๆนะฮะก็คือไม่ต้องอะไรมากนะฮะก็คือ แบบกันได้แบบครบวงจรเลยนะคือ3ทีเลยนะฮะ ซึ่ง บางทีผมก็คิดว่าผมสีเทาก็เท่ดีเหมือนกันนะ คือเท่กว่าผมสีน้ำตาลด้วยในบางทีนะ ซึ่งเราก็รอเงินต่อไปจนครบ 30,000 นะ ก็เอา 3 ตัวเวล 4 กันไว้อย่างเงี้ยแหละฮะ ก็คือกันได้สบายๆนะ ในระยะหนึ่ง ก็คือแบบอยู่ได้แบบยาวๆเลยนะฮะ แล้วก็เซิร์ฟ Roblox lag นะฮะ โอเค แล้วก็เหลือ เงินอีก เหลือเงินที่ต้องใช้อีก 2,000 ฮะ ราคาอัพเวลตันของเธอมีราคาอยู่ 305,000 เอ้ย 300,500 นะฮะ ซึ่ง โอเคนะ lag ซึ่ง คำอธิบายนะก็บอกไว้นะว่าสามารถฆ่าเขาเรียกว่าซอมบี้หัวหน้าได้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรนะ แล้วก็เพิ่มอัตราการตี แล้วก็ damage แล้วก็ เพิ่ม ไอ้บอลเขาเรียกว่า ไอ้บอลที่มันยิงออกไปอ่ะ มันจะแรงขึ้นนะฮะ แล้วก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอีกอันนึงเขียนว่าอะไรนะ แต่ช่างมันนะ โอเค กดอัพไปเลยนะฮะ ตอนนี้นะเธอมี damage ที่ 60 นะ อัตราการตี 0.15 วินะฮะ damage เพิ่มขึ้น 3 เท่านะ แล้วก็ ตีเร็วขึ้นอีก 2 เท่านะฮะ ก็เป็นอะไรที่โหดมากเลยนะ ซึ่งเลเวล 5 ของเธอนะก็มีราคา 300,000 เลยนะฮะ ซึ่ง skill ของเธอโคตรจะ OP เลยนะ แต่ว่า มันไร้ประโยชน์นะฮะ ถ้าเกิดเรากันตัวลูกน้องไม่ได้ ก็คือแบบ skill ของเขานะฮะ ก็คือ เมื่อซอมบี้เนี่ย กำลังจะไปชนไอ้ประตูเนี้ย กำลังจะไปชนประตูนี้นะฮะ เขาจะ skill นี้จะทำงานนะ เป็น skill ติดตัว ซึ่งจะทำให้ซอมบี้ที่เข้ามาเนี่ยหายไปเลยนะ คือไม่โดน damage บ้านนะฮะ ก็คือจู่ๆเดินเข้ามาปุ๊บหายปั๊บเลยฮะ แล้วก็ จะหายรัวๆ8วินะ คือถ้าเกิดมีตัวอะไรเดินเข้ามาหลังจาก skill มันทำงานเนี่ย8วิ มันจะหายไปหมดเลยนะฮะ แล้วจากหลังจาก8วิคุณก็จะโดน damage เข้าบ้านเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่ง cooldown ประมาณ180วินะฮะ ก็คือประมาณแบบ 3 นาทีนะ ถึงจะใช้ได้ทีหนึ่งฮะ แล้วก็มันก็ไม่บอกด้วยนะว่ามันจะ cooldown เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งเป็น skill ที่เหมือนจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับการ ฆ่าบอสใหญ่นะ ถ้าเกิดบอสใหญ่มาคือเดินปุ๊บหายปั๊บไปเลยนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่คุ้มสำหรับการค่าอัพของเขานะ คือทั้ง 320,000 นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดบอสมันเก่งจริงๆ แล้วคุณแบบต้านลูกน้องได้หมด แต่ว่าบอสต้านไม่ได้เนี่ย ทางเลือกการอัพก็การอัพ ulti ของเขาก็เป็นทางเลือกที่ดีนะฮะ ก็คือหาเสกให้หายไปเลยนะ โอเคนะ เราพูดมากเกินไปแล้วนะฮะ ก็คือ ง่ายๆนะ ต่อสิ่งที่ควรทำต่อไปนะ ก็คืออัปเกรดตัวที่2เป็นเวล 5 แล้วก็ตัวที่3เป็นเวล 5 นะฮะ แล้วจากนั้นก็วางอีกตัวที่ข้างหลังตรงนี้นะฮะ ก็คือต่อๆกันแล้วก็อัพเป็นเลเวล 5 อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคนะ เราจะตัดภาพไปเลยนะฮะ โอเคนะจังหวะนี้ผมเมื่อกี้ผมก็วางตัวที่4ไปแล้วนะตอนนี้เวล4จะกำลังรอตังอัพเป็นเวล5นะฮะซึ่งตอนนี้รองบอสก็มาแล้วนะฮะ wave 60นะฮะ ก็คือมีเลือดใส่เกราะมาด้วยนะก็คือเลือด30,000กว่าเกือบ40,000นะฮะ แล้วก็กำลังโดนตีอย่างหนักหน่วงนะฮะแล้วก็ เลือดเหลือ18,000แล้วนะฮะก็คือแบบดู damage ของเขานะก็คือแบบเหลือ10,000แล้วนะแล้วก็หลุดระยะเดี๋ยวก็จะวนกลับมาอีกรอบนึงฮะ แล้วก็เรามาดูกันว่าเขาจะโดนหนักขนาดไหนนะฮะ นี่ฮะก็ ลดเลือดเหลือ 9,000 7,000 6,000 นะแล้วก็ 5,000 4,000 3,000 นะแล้วก็ 2,000 1,000 แล้วก็ตายไปเรียบร้อยนะฮะ <laughs> หายใจไม่ค่อยทันเลย เลือดลดเร็วเกินนะพากไม่ทัน โอเคนะก็ รอเงินฮะแล้วก็อัพต่อไปนะฮะซึ่งเดี๋ยวหลังจากที่เราอัพเราก็จะมาขึ้นแนวใหม่ตรงนี้นะฮะตรงข้างหลังเขานะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็รอเงินต่อไปนะฮะโอเคนะตัดภาพ โอเคนะแล้วหลังจากที่ตัวนี้นะอัปเกรดเป็นเลเวล5เรียบร้อยนะฮะได้เวลา beacon ของเรานะฮะก็ ให้วางให้มันชิดมากที่สุดนะคือชิดแบบชิด2ชิด3ตัวนี้นะฮะ โอเคนะฮะแล้วหลังจากวางนะโดย beacon นะฮะการวางเลเวล1ถึงเลเวลประมาณ2นะฮะมันจะไม่มีผลอะไรเลยนะฮะก็คือแบบมันไม่ช่วย buff อะไรเลยนะฮะก็คือมันตั้งอยู่เฉยๆสวยๆไร้ประโยชน์นะฮะแต่ว่าเราก็ อัปเกรดขั้นที่1นะก็คือเพิ่มระยะนะฮะ แล้วก็ อัปเกรดขั้นที่2ก็เพิ่มระยะเหมือนเดิมนะแต่ก็สังเกตได้ว่า ตัวของเราไม่ได้ตีไวขึ้นแต่อย่างใดนะเดี๋ยว แต่หรือว่ามัน buff ระยะวะตอนแรกมัน18อ๋อใช่นะฮะ การวางแรกๆมันช่วย buff แค่ระยะนะครับประมาณ18จาก18มาประมาณ 19.8 นะฮะก็คือประมาณ1กว่าๆนะฮะ แล้วก็อัปเกรดต่อไปนะฮะ ต้องถึงเลเวล3นะฮะก็ดูคำอธิบายเขานะฮะก็คือจะเพิ่ม อัตราการตี 10% นะฮะของตัวที่อยู่ในระยะแล้วก็ สามารถตรวจจับตัวซ่อนได้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็อัปเกรดไปเลเวล4นะเลเวล4นะจะเพิ่ม skill นะฮะ skill ในการ โจมตีเร็วขึ้น 100% นะเป็นเวลา15วิแล้วก็ cooldown 50วินาทีนะฮะ ซึ่งเป็น skill buff นะฮะ เป็น skill buff การโจมตีไวนะก็คือตอนนี้ ตัวของเราค่อนข้างที่จะ ตีเร็วนะฮะก็คืออัตราการตีจาก 0.15 คือ 0.13 แล้วนะฮะก็แล้วก็ระยะเพิ่มมาเป็น 21.5 นะฮะ ก็คือแบบ เกือบจะครอบวงนี้แล้วนะฮะและหลังจากนั้นให้เราอัปเกรดเป็นเลเวล6เลยนะสำหรับ beacon เพื่อที่จะ ให้มัน ทำให้ระยะของตัวหน้าเนี่ยมันครอบคลุมวงเวียนนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็คือ ใช้เขาเรียกว่า ก็คือใช้เงิน 55,000 นะฮะแล้วความอธิบาย skill นะก็บอกว่า เขาเรียกว่า double เขาเรียกว่าเป็นความสามารถเขาเรียกว่าทำให้ตีเร็วขึ้น นะฮะ2เท่าแล้วก็ เพิ่มระยะนะฮะของทุกตัวในกระดานนะก็คือทุกตัวบน map นะฮะ เป็นแล้วก็เป็นเวลา 20 วินาทีนะสำหรับ skill ของเขานะฮะก็คือจากที่ buff ตัวในระยะเพิ่มมาเป็นทั้ง map นะฮะเป็นเวลา 20 วินาทีจาก 15 วินาทีนะแล้วก็ cooldown ประมาณ 50 วิมั้งนะฮะเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่ง แล้วก็จะรอเงินต่อไปนะซึ่งตอนนี้บางคนก็อาจจะสงสัยว่ามันจะกันได้หรือเปล่านะสีตัวนี้กันได้แน่นอนนะฮะก็คือเป็นตัวที่ไว้วางใจได้นะสำหรับ ตัวแม่มดนะฮะซึ่ง บางคนจะสงสัยว่าเราเอาเงินอัพ beacon เนี่ยไปอัพแม่มดตัวอื่นดีกว่าไหมนะฮะมันอาจจะ มันก็คงมันได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมเอา beacon มาเพราะว่ามันปลอดภัยกว่านะคือแบบ มันชัวร์นะฮะว่ามันฆ่าได้แน่ๆนะฆ่าบอสได้แน่ๆก็คือแบบตายตั้งแต่วงเวียนแรกเลยนะก็คือ เป็นตัวแบบเอามายืนยันเฉยๆนะแต่ว่าใครจะใช้แม่มดตัวเดียวก็ได้นะฮะก็คือแบบวางแต่แม่มดทั้งเกมเลยนะฮะก็คือแบบ จบเลยนะคือมอนไม่ต้องเดินไม่ต้องทำมาหากินแล้วนะ ก็คือตอนนี้นะมีระยะอยู่ 21 เหมือนเดิมนะแล้วก็โจมตีเร็ว 0.13 เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเรากด skill เนี่ยมันก็จะเพิ่มระยะมากเลยนะฮะแล้วก็จะเพิ่มเขาเรียกว่า อัตราการตีเป็น 2 เท่านะฮะก็ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะฮะ แล้วจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะก็คือวาง ต่อมาอีกนะฮะก็คือวางนี้ไปจนจบเกมเลยนะวางแล้วอัปเกรดเลเวล 5แล้วก็วางอีกตัวนะไปจนจบเกมเลยนะฮะ โอเคนะจังหวะนี้นะก็ wave 79เป็นที่เรียบร้อยนะก็จะสังเกตได้ว่ามอนมาค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะแต่เราก็ สามารถต้านได้ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะคือวนมาอีกรอบมันก็ตายเลยนะฮะแล้วก็เคลียร์ตัว 3,000 เลือด 3,000 ตายอย่างรวดเร็วนะฮะตอนท้ายเกมเลือดมันเพิ่มเป็น 4,000 นะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่ากองทัพ mini boss นะฮะก็โดน damage กระจายนะคือโดนรัวๆเลยนะก็คือ ไม่รอดเลยนะฮะ เลือดตัวหลังเหลือ 2,600 เลือดตัวหน้าเหลือ 3,100 นะฮะไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะแล้วตัวนี้ก็เลือดเหลือ 18,000 นะฮะ แล้วจากนั้นก็เรียบร้อยนะฮะตัวหน้าตายนะฮะแล้วหลังจากนั้นตัวหลังนะฮะก็ตามมานะฮะแล้วก็ เรียบร้อยนะฮะไปไม่รอด แล้วเราก็อัปเกรดมาเลยนะฮะแล้วหลังจากนี้นะฮะ เราก็เตรียมกด skill ของ beacon นะกดตรงตอนที่บอสมาประมาณนี้นะก็คือให้ เราให้ทุกตัวยิงบอสก่อนนะฮะแล้วเราก็ค่อยกดนะฮะ ตอนนี้นะฮะทุกตัวเข้าระยะบอสหมดแล้วนะฮะจังหวะนี้เรากด skill beacon ไปเลยนะฮะทุกตัวนะฮะมีอัตราการตีอยู่ 0.068 วินาทีนะแล้วก็ระยะ 33 ครอบคลุมวงเวียนนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่ง damage กระจายด้วยนะตัวหลังเลือดเหลือ 50,000 ตัวหน้าเลือดเหลือ 48,000 ฮะตอนนี้สภาพเป็นกระต่ายไม่ค่อยต่างกันแล้วนะสำหรับบอสแล้วก็จะวางตัวเพิ่มไปนะไม่รู้วางทำไมนะมันตายอยู่แล้วนะฮะ ผมแค่วางไปงั้นนะฮะโอเคเลือดเหลือ 800 แล้วก็ตัวที่ 2 ตายตามนะฮะพากไม่ทันตายเร็วมากเลยนะฮะโอเคนะก็นี่ก็เป็น วิธีนะฮะใช้เขาเรียกว่า วิธีผ่านด้วย ตัวม่วงเท่านั้นนะซึ่งถ้าเกิดใครเล่นครั้งแรกก็จะได้แบชนะฮะแต่ว่าผมเล่นไปแล้วนะฮะคือไม่ได้แบชนะฮะก็คือ มีประมาณนี้นะก็คือเป็นเซตที่คุณสามารถแบบ เล่นเกมอื่นรอได้เลยนะก็คือเล่นเกมสั้นๆรอได้นะก็คือแบบ รอพวกรอเงินนะก็คือมันต้านได้แบบชิลๆเลยนะสำหรับตัวพวกนี้นะก็คือแบบ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีเลยนะสำหรับแม่มดนะฮะ โอเคนะก็ เดี๋ยวเราก็ตัดเข้าไปในเขาเรียกว่า ตัวเกมล็อบบี้กันเลยนะฮะโอเคลืมนิดหน่อยนะฮะ โอเคนะซึ่งเซตของเราวันนี้นะก็มีประมาณนี้นะสำหรับ เซตแม่มดผสมกับ beacon นะซึ่งใครจะใช้ beacon ก็ไม่ได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะแต่ผมแนะนำให้ใช้ดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยนะคือมันจะ รับประกันได้แน่นอนนะว่าบอสจะไม่สามารถหลุดรอดไปได้แม้แต่ตัวเดียวเลยนะฮะหรือคุณจะเอาเงินไปอัพแต่แม่มดอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่รับประกันนะว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะโอเค เซตของเราก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับการผ่านด้วย ตัวม่วงเท่านั้นนะฮะเป็น วิธีการได้แบชนะฮะซึ่ง ก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปของเราในวันนี้นะโอเคนะก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะผมก็มีคลิปอื่นด้วยนะคลิปแบบสอนทำเขาเรียกว่า gunner ปีกแดงนะแล้วก็ คลิปสอนผ่านโหมด master ด้วยตัวเทานะแล้วก็ คลิปต่างๆนะฮะโอเคนะก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มกันได้นะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะฮะ โอเคนะสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็ลืมกดไลค์นะ Subscribe และคอมเมนต์เพิ่มกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ